ต้มเล้งแซ่บๆเพื่อนๆ ทำเองกินเอง นี่เลย เป็นต้มเล้ง ทุกอย่างอยู่ในคลิปก่อนหน้านี้เลยเพื่อนๆเข้าไปดูเลยต้มเล้งต้มแบบไหน อือหือ อืมมันแซ่บ ฝนตก ไม่สน แซ่บแซ่บ นี่เลยเพื่อนๆ แซ่บแซ่บช่ำๆมากินด้วยกันเพื่อนๆทำเองกินเองนะ ของอร่อยก็ต้องทำกินเองไม่มีใครก็ทำให้กินหรอกต้องทำกินเอง อืม ปรุง เอาให้แซ่บเอาให้นัว ไม่ชอบใจรสไหนก็ปรุงเอา ไม่ได้ที่ก็ปรุงเอา ต้มเล้งมันต้องมีสามรส เผ็ดเปรี้ยวเค็ม กิน พอนัว อืม อืม แซ่บมากข้าวร้อนๆ ต้มเล้งร้อนๆ อืม เพื่อน ฝนตกอยู่บ้านทำคลิปอย่างเดียว งานของเราคือการทำคลิปทำมากได้มากเพื่อนๆ อืม ต้มเล้งมันต้มเล้งนี่มันต้มตุนไว้แบบสักห้าชั่วโมงกำลังดี นี่เราแบบว่าทำกินเลยไง เนี่ย แบบนี้เลย ต้องต้มแบบให้ ร่อนเลย ไม่เป็นไรเราทำกินเอง ขอให้มันสุกอย่างเดียวแหละ มันแซ่บมากเพื่อนๆ ถึงจะดี กินไปดูปลาดุกย่างไปเดี๋ยวไหม้ แซ่บมากเลย กินไปเหงื่อแตกไป ขึ้นอยู่กับเรา กระดูกอ่อน กระดูกอ่อนกระดูกสังเป็นกระ แซ่บมาก อืม ไปนี้เพื่อนๆ